สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผม มีแนวทางการทำรถแห่มา แนะนำครับ มาแนะนำเพื่อนๆสำหรับมือใหม่นะครับ สำหรับตัวนี้มันจะเป็นรถดำนะครับ เราจะใช้รถดำ มีลานครับ รถดำที่มันมีล้อแบบนี้ครับ มันจะทำให้เหมือนรถจริงมาก เราซื้อรถมาครับ แล้วรถมันจะสั้นนะครับ รถมันจะสั้น เราก็ต้องมาต่อ ใช้พาร์ทวูดนะครับ ในการต่อ เราต่อมา ต่อพอให้มัน รับแรงได้นะครับ ให้มันแข็งแรงนิดนึง แค่นั้นแหละครับ แล้วก็ความยาวต้องได้นะครับ ต้องเข้ากันได้แบบนี้ครับ ประมาณนี้ ให้มันพอดีนะครับ ประมาณนี้ครับ ส่วนเรื่องหัวรถผมไม่ได้ ทำเองทั้งหมดนะครับ ผมก็จะตัด ตรงนี้ออกครับ หน้าเดิมมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ผมตัดออกแบบนี้ ตัดมานี่ ตัดออกเลยนะครับ แล้วก็เอาใช้พาร์ทวูดนะครับ มาดัด แล้วก็ตัดแกะลายใส่นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ทำง่ายๆครับ ก็ติดกาวให้แข็งแรงนะครับ ก็จะออกมาก็ ดูดีครับ นี่ครับ จะเต็มๆนิดนึง ก็จะเหมือนนะครับ ตอนนี้ก็จะประกอบใส่ แต่ต้องใส่ลำโพงใส่อะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ตัวนี้ก็ทำมาได้2วันแล้วครับ รอพาร์ทวูดอยู่นะครับ รอของอยู่ ของมาเมื่อไหร่ก็ คงได้รีบทำรีบเสร็จนะครับ ตัวนี้เป็นของลูกค้านะครับ สั่งทำมา ก็ทำให้ครับ ตัวนี้ผมขายอยู่ที่ ถ้าเป็นรถแบบสำเร็จแล้วนะครับ เป็นลำโพงบลูทูธนะครับ ผมขายอยู่ที่ 1,350 นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ หัวรถก็จะทำสีขาวนะครับ ตอนนี้ใส่ทำตู้ทำอะไรใส่ให้เรียบร้อยนะครับ ใครมีอะไรสอบถามก็ แอดเฟซผมมาได้นะครับ สอบถามใน Facebook ได้ครับ เดี๋ยวผมจะแปะ ชื่อ Facebook นะครับ ผมทำลิงก์ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวแปะชื่อไว้ ด้านล่างคลิปนะครับ ส่วนใครสนใจรถแห่ก็ ทักมาในเฟซได้นะครับ หรือจะโทรมาก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมเอาเบอร์ไว้ให้ แล้วก็ชื่อ Facebook ไว้ให้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับวันนี้ พรุ่งนี้ก็ทำสีหัวครับ ขัดอะไรเรียบร้อยก่อนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นรถแห่ คันแรกของผมนะครับ คันใหญ่มากครับ เป็นบลูทูธเหมือนกันครับ แต่ไม่ได้เล่นแล้วครับ จอดไว้ครับ เป็นโมเดล จอดโชว์ครับ ครับ มีอะไรก็ คอมเมนต์ได้นะครับ แอดเฟซไปได้ครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ